รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เศรษฐกิจพอเพียง คำคำนี้ที่เราทุกคนรู้จักและได้ยินจนคุ้นหูในปัจจุบัน แต่เราเคยทราบกันหรือไม่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเริ่มมีมาครั้งแรกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งเป็นพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานมอบให้แก่ปวงชนชาวไทย เพื่อเป็นแนวทางชี้แนะวิถีการดำเนินชีวิตให้กับคนทุกหมู่เหล่า ทุกระดับ ทุกสาขาอาชีพ เพื่อให้วิถีชีวิตของคนเรานั้นอยู่อย่างมีความสุข หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เราทุกคนทราบและรู้ดีกันว่าประกอบไปด้วยหลักการ สามห่วง สองเงื่อนไข อันได้แก่ สามห่วง หนึ่ง ความพอประมาณ คือความพอดีที่ไม่มากจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไป สอง ความมีเหตุผล คือการตัดสินใจอย่างรอบคอบในการดำเนินชีวิต และ สาม มีภูมิคุ้มกัน คือการเตรียมตัวให้มีความพร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต สองเงื่อนไขคือการใช้ชีวิตอย่างมีความรู้ ทั้งวิชาการและวิชาชีพ ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมประจำใจ รู้ถูก รู้ผิด และไม่เบียดเบียนผู้อื่น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิถีพอเพียงค่ะ วันนี้นะคะเราได้ยกสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ
ครับ และนี่คือรายการสารคดีชีวิตความเป็นอยู่ รู้จักการแบ่งปันการใช้ชีวิต ด้วยความพอเพียงตามแนวคิดพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ เมื่อพูดถึงวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะ กิจกรรมที่นักเสี่ยงโชครอคอยคงหนีไม่พ้นเรื่องหวยค่ะ
ครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราสองคนนะครับจะพาทุกท่านไปติดตามชมวิถีชีวิตของคนขายลอตเตอรี่กับเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามชมกันได้เลยครับ
เมื่อพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียง คนเรามักจะเข้าใจกันผิดว่า ความพอเพียงเป็นเรื่องราวของคนจน ชาวไร่ชาวนา และเกษตรกร ซึ่งจะเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตการเกษตรเป็นหลัก แต่ในความเป็นจริงแล้ว คำว่าพอเพียง ที่พระองค์ท่านได้ชี้แนะแนวทางไว้นั้น เป็นเรื่องราวของคนทุกคน ทุกอาชีพ ทุกระดับ ในสารคดีชุด ความพอเพียงกับวิถีชีวิตคนขายลอตเตอรี่นี้ จะขอนำเสนอเรื่องราวอีกแง่มุมมองหนึ่งของความพอเพียง ในอาชีพคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นอาชีพที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการก่อตั้งของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ได้ทำการจำหน่ายลอตเตอรี่โดยมีเงื่อนไขการออกรางวัล ซึ่งจะมีแตกต่างกันออกไป เงินที่ได้จากการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นี้ รัฐบาลก็จะนำมาใช้ในการบริหารประเทศในด้านต่างๆ อย่างเช่น โรงเรียน โรงพยาบาล สาธารณูปโภคต่างๆที่เราเห็นทุกวันนี้นั่นเอง เมื่อกล่าวถึงการซื้อขายลอตเตอรี่กับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง คนทั่วไปมักมองว่าการซื้อลอตเตอรี่เป็นการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย และเป็นเพียงการหวังรายได้ทางลัด ซึ่งมักจะถูกมองว่าไม่มีความพอเพียงเลย แต่ในความเป็นจริงในเรื่องนี้มีมุมมองและการอธิบายถึงเหตุผลของที่มาที่ไปของมันอยู่แล้ว เพียงแต่เรามองให้กว้างและเปิดใจในการรับฟังอย่างรอบด้าน เรื่องราวของลอตเตอรี่กับเศรษฐกิจพอเพียงนี้ เมื่อเข้าใจในมุมมองของเรื่องราวของความพอเพียง ซึ่งซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตของทุกคนทุกระดับ จะพาทุกท่านไปพบและสัมผัสมุมมองความพอเพียงกับลอตเตอรี่จากผู้ขายลอตเตอรี่ ซึ่งเรื่องราวของคุณยายสินรัตนมงคล เรียกสั้นๆว่าคุณยายสิน ชาวบ้านทรายขาว ตำบลทรายขาว อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ที่ได้ประกอบอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่มายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ค้ารุ่นแรกๆของอำเภอวังสะพุง การขายลอตเตอรี่ในแต่ละงวดของคุณยายนั้น คุณยายจะรับลอตเตอรี่มาจากตลาดลอตเตอรี่ในตัวอำเภอวังสะพุง ซึ่งการลงทุนในแต่ละงวดของคุณยายนั้น ลงทุนไปหลายหมื่นบาท เมื่อรับมาแล้ว ก็จะเดินทางเข้ามาขายยังตัวอำเภอวังสะพุง และสถานที่ใกล้เคียง ด้วยการเดินเท้าขายไปตามสถานที่สำคัญต่างๆ เช่น หน้าธนาคาร ที่ว่าการอำเภอ สถานีตำรวจ ตลอดจนบ้านเรือน ร้านค้าต่างๆ รวมทั้งตลาดนัดในหมู่บ้าน การเดินขายลอตเตอรี่ของคุณยายนั้น ยายสินเองก็ต้องพยายามขายลอตเตอรี่ให้ได้จนหมดเท่าที่ตนเองรับมา และขายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งถ้าเหลือนั้นหมายถึงว่าต้องรับภาระต้นทุนที่ขายไม่หมดนั้นไว้เอง ถ้าถูกรางวัลก็ถือว่าโชคดี แต่ถ้าไม่ถูกก็ถือว่าขาดทุนในงวดนั้นๆ ชีวิตหลังขายลอตเตอรี่ของคุณยายสิน ภายหลังจากการขายลอตเตอรี่มาแล้ว คุณยายก็จะสวมบทบาทของชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง คุณยายสินมีอาชีพเป็นเกษตรกร ที่มีการทำไร่ทำนา ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เพื่อยังชีพ ถ้าเหลือก็ส่งขายตามตลาด เพื่อเป็นรายได้มาจุนเจือครอบครัวอีกทาง ซึ่งเป็นอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตยายสิน เหมือนชาวบ้านทั่วๆไปที่เราพบเห็นกันในปัจจุบัน
ครับ หลังจากที่เราได้ติดตามคุณยายอ่าขายลอตเตอรี่มาทั้งวันนะครับ เราก็จะมาอ่าซักถามประวัติคุณยายนะครับว่าในการขายลอตเตอรี่ของคุณยายนั้นเป็นอย่างไรนะครับอ่าคุณยายชื่ออิหยังครับ
ชื่อ ชื่อศิลป์ ชื่อเล่นนะชื่อศิลป์
ชื่อสิ อ่านามสกุลนะครับชื่อชื่อแท้
รัตนมงคล
รัตนะ
ชื่อสิมทบ
อ่า
ชิมทบ
สิมทบรัตนมงคล
ชิม ค่ะ รัตนมงคล
ครับ คุณยายอายุจักปีแล้วครับ
นี่ห้าสิบ ห้าสิบหกจ้ะ
ห้าสิบหกคุณยายอายุห้าสิบหกปีแล้วนะครับแล้วที่อยู่บ้านนี้บ้านอิหยังครับที่ที่อยู่ของคุณยายนะครับ
ที่บ้าน บ้าน บ้านทรายขาว
ครับบ้านบ้านทรายขาว
บ้านเละ บ้านทรายขาว
แล้วคุณยายนี่มีลูกจักคนแล้วครับ
สาม
ลูกสามคนลูกสามคนนี่เฮ็ดเอ่อทำงานอิหยังบ้างไหมครับ
ผู้ใหญ่น่ะจบวิศวะ เรียนอยู่ม.อุบลจ้ะ
อุบลครับ
นี่เฮ็ดงานอยู่บริษัทสีเกต
ครับ
กรุงเทพ
แล้วแล้วคุณยายนี่ขายเอ่อลอตเตอรี่นี่มาโดนส่ำใดแล้วครับ
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากปีแล้วที่เนาะ
โอ้ คุณยายขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนปัจจุบันถึง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ รวมเวลาเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด ปีนะครับ คุณยายสุดยอดมากเลยครับ ขายมาตั้ง สิบเจ็ด ปีนะครับ อ่า เอ่อ ในการลงทุนแต่ละงวดของคุณยายนี่มีน้อยมีหลายส่ำใดครับ
ลงประมาณจะเจ็ดแปดหมื่นนั่นแหละจ้ะแปดหมื่น
ครับ
ต่องวดนะ
แล้วแต่ละงวดนี่มันขายยากขาย เอ่อ ขายง่ายขายยากจั่งใดครับ ขายยาก
แล้วแต่งวดมันจ้ะบางงวดบางงวดก็ขายง่ายบางงวดก็ขายยาก
แล้วแต่งวดครับ แล้วหม้องที่คุณยายประจำ คุณยายมีหม้องประจำบ่ครับ ประจำที่ขายลอตเตอรี่น่ะครับ
ประจำอยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์
หน้าธนาคาร ครับ ธนาคาร ธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วลูกค้ากลุ่มใหญ่ส่วนมากจะเป็นผู้ใดครับ ลูกค้านะครับ มีลูกค้าประจำบ่ครับ
ทั่วไปน่ะมีข้าราชการมีพ่อค้ามีไทบ้านก็มีจ้ะ
อืม ครับ แล้ว แล้วคุณยายนี่ขายมาแล้วคุณยายพออยู่พอกินบ่ครับ
ก็พออยู่พอกินพอส่งลูกเรียนจบหั้นน่ะ
ครับ
พอส่ง
แล้วหลังจากการขายแล้วคุณยายมี อ่า อิ อิหยังเฮ็ดอีกบ่ครับ หรือเป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนบ่ครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวแล้วก็เฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนธรรมดาไปซื่อนะจ๊ะ
ครับ อ่า อาชีพขายลอตเตอรี่นี่เป็นอาชีพหลักของคุณยายหรือเป็นอาชีพเสริมครับ
อาชีพหลัก
ครับ เป็นอาชีพ
มุมมองของยายศิลป์กับเรื่องความพอเพียง ในเรื่องของการขายลอตเตอรี่ ยายศิลป์มองว่าคนเราทุกคนถ้ารู้จักพอ เอาแค่พออยู่ พอกิน พอใช้ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แค่นี้ทุกๆวันก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องรวยมาก ขอแค่ครอบครัวมีความอบอุ่น เท่านั้นก็พอ
ครับ เรื่องของยายศิลป์ก็คงทำให้ใครหลายคนรู้จักคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้นนะครับ ไม่เว้นแม้แต่การซื้อลอตเตอรี่นะครับ ที่ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือยและเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นครับ
ค่ะ ถ้าหากเรามองลึกลงไป เชื่อว่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่บางส่วน ซื้อเพื่อสนับสนุนรัฐบาล บางส่วน ซื้อเพื่อลุ้นรางวัล หรือไม่ก็ซื้อเพื่อเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆทางจิตใจเท่านั้นค่ะ
แต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องคำนึงถึงนะครับ ก็คือความพอประมาณ ความพอดี และความเหมาะสมนะครับ อย่ามากจนเกินไป และอย่าน้อยจนเกินไป ทำให้ตัวเองมีความสุข อย่าทำให้ทุกคนเดือดร้อน แค่นี้ชีวิตของเราก็พอเพียงได้ครับ
ค่ะ จากเรื่องราวที่ถ่ายทอดมาในเรื่องของความพอเพียงที่ดำเนินมาได้ทั้งหมดนี้ จึงพอสรุปได้ว่า ความพอเพียงเป็นเรื่องของคนทุกคนทุกระดับทุกอาชีพ ตามฐานะตามกำลังของตน และความพอเพียงวัดจากคนอื่นไม่ได้ แต่ต้องเริ่มวัดจากที่ตัวเองก่อน มองที่ตัวเองเป็นสำคัญค่ะ
ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า มีสติ มอบรอยยิ้มและมิตรภาพที่ดีๆให้แก่กัน เท่านี้ชีวิตของเราก็รู้จักคำว่าพอเพียงได้แล้วครับ ครับท้ายนี้นะครับพวกเราก็ขอฝากคำว่าพอเพียงนะครับ ซึ่งคำว่าพอเพียงนะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติตนได้ทุกระดับครับ ตั้งแต่ระดับครอบครัวนะครับ ระดับชุมชนจนถึงระดับรัฐนะครับ ทั้งในการพัฒนาประเทศเพื่อให้ก้าวทันต่อยุคโลกาภิวัตน์ครับ
ค่ะ โดยเน้นการปฏิบัติตนบนทางสายกลางนะคะ ในทางที่ควรจะเป็นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับรายการวิถีพอเพียงสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้ค้านหรือแบบฟังงานแล้วบ่เคยบ่เคย ต้องมือเคยอุ้มมัดกาแล้วให้แล้วหน้ามาอุ้มแพงต่อเลย อุ้มแพงขายลอตเตอรี่ เราไปทุกที่จนผู้คนคุ้นเคย มาแล้วผู้สาวเมืองเลยฮอดมือที่เคยกับพ่อกัน